ภูเขาไฟภูเขาไฟ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไปดูภูเขาไฟเลย
ไม่รู้เลย
อุ้ย เฮ้ยเหมือนมีคนลงไปแล้ว นี่ไงเขาบอกว่าอันเนี้ยไอคนเนี้ยป๊าป๊านี่คือนักร้องชื่อดังนะที่เขา นี่มาวินนายอยากเป็นไหม ฉันอยากเป็น คือมาวินบอกว่าอยากเป็นอันนี้ไปเอาไปกินนี่ MuenLee Channel สวัสดีครับไปดูคลิปน้องหมื่น Channel นะครับ วันนี้เนี่ยเรามาอัปเดตเกม Wacky Wizards นะครับอีเวนต์ภูเขาไฟนั่นเองผมจะมีอย่างหนึ่งจะบอกทุกคนนะครับคือเจ้ามาวินเนี่ย NPC เนี่ยตัวนี้ครับที่อยู่ข้างๆคุณเลย มันกลัวมิสเตอร์แบ็คบอสนะครับที่คอยมาปากเรา เหลืออีก1 นาทีเฮ้ยเข้าดิเข้าดิตกลง
ให้เราไปเข้านะครับ กดเลยปุ่มเขียว อันนี้ก็คือเรามายืนข้างๆของภูเขาไฟนั้นจะมีเวลาบอกว่าอีเวนต์เนี่ยของภูเขาไฟใกล้จะเริ่มขึ้นแล้ว
ครับ
เราต้องจอยอีเวนต์ก่อน
อันนี้คือผมจะบอกว่าโต๊ะมันอัปเดตมาใหม่ด้วยนะครับคือเกมเนี่ยมันดีมากเลยชอบนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเนี่ยผมเอาเจ้ามาวินมาก่อนละกันนะ คืออยากให้มาวินมีส่วนร่วมมีคนบอกว่าพี่ครับอัดเกมนี้ได้ไหมก็เลยอัดเลยครับ
6 5 4
ไม่ต้องนับหรอก
3 2 1
ไป มาแล้วเย้
เกิดอะไรขึ้น
ภูเขาไฟภูเขาไฟ ไป
เขาไฟเหรอ
ภูเขาไฟดูดิ
โอ้ยอะไรเกิดขึ้นเลย
เฮ้ย โอ้ไม่มันเกิดอะไรขึ้น
วัดแดเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอาเฮ้ยดวงอาทิตย์
เดี๋ยวนี้อยู่ไหน
ดวงอาทิตย์อยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ดวงอาทิตย์อ้าวตกเป็นลูกบอลกิ้งเลย พ่อมดทำอะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้
อ๋อ
บอสพ่อมดบอสครับ มิสเตอร์แบ็คบอกว่าฉันจะกลับมาทีหลัง เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไปดูภูเขาไฟเลย
ไม่รู้เลย โอ้หนึ่ง
โอ้โหยังไงผมจะบอกว่ามีคนคนนึงอ่ะมาบูชายันนะครับ
มันไม่มีถ่วงมาเต็มเลยอ่ะ
อ๋อเราตอนที่เราไปเอาถั่วกันมันมีถั่ว
นี่เยี่ยมมากเลย
ป๊าป๊าจำไม่ได้หรอตอนที่เราไปเอาถั่วกันอ่ะมันอยู่ในภูเขาไฟไง
อืม ไม่ใช่ใช่ใช่อ๋อ
ก็เลยมีน้ำ ก็เลยมีถั่วตกมาในลาวาโอ้เขาบอกว่าให้บูชายัน มาวินแกไปเลย นี่มาวินแก กิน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 มาวินกินมา
มาวินกลายเป็นโป๊ะมาวิน
มา
วิ่งเป็นแฟดเลย
เป็นแฟดเลย มาวินเป็นแฟดเลยครับทุกคน
ยังไงต่อยังไงต่อ เราต้องทำอะไร
มาไปที่ภูเขาไฟดิมันมีคนมาบูชายันให้
ไหนนะ
นี่รอเขาก่อนเดี๋ยวเขาจะมา
เอ้ยนี่ ใครอ่ะ นี่ไงเขาลงไปแล้วเมื่อกี้เนี้ย
อ๋อ
เออเขาตายไปแล้วคนใส่เสื้อใส่เป็นปีกผีเสื้อ
ให้เขาบอกว่า <laughs> เขาบอกให้เรากระโดดบนไข่ หนูไม่กระโดดเพราะอะไรเพราะว่าเราลอยได้ไงล่ะเรากระโดดเลย
อ๋ออุ้ยโอ้โห
นี่ไงเราก็อยู่บน
พื้นกลายเป็นลาวาหมดเลยอ๋อถึงว่าเราต้องบินอยู่ใช่ไหม
ใช่
มาวินแม่งบินเป็นโอ้โหเบจิต้าเลย
บินมาซิต้าเลย มันจะมีคนนักร้องชื่อดังมาบูชายัญให้เรานะเราเป็นนักแคสเกม
โอ้ยดูข้างล่างดิมันนี่ โอ้ยนี่เป็นไข่เต็มเลยไข่อยู่บนลาวาเนี่ย
อยาก
อ๋อ ลาวาลดละ
ลาวาลดแล้ว
มันหยุดแล้ว
มันยังไม่จบป๊าป๊า
นี่เหรอ
มันยังมีบอสอีกหนูรอให้มันมีคนหนึ่งมานี่เขาบอกว่า
จบแล้ว
มันจบแล้วยังอ่ะ
โอ้โหไหนบอกว่าจบโอ้โห
โอ้โห มันยังไม่จบอีกครับ อุ้ย เฮ้ยเหมือนมีคนลงไปแล้ว นี่ไงเขาบอกว่าอันเนี้ยไอคนเนี้ยป๊าป๊านี่คือนักร้องชื่อดังนะที่เขา <laughs> ฉันบินได้ ว้าวอุ้ยป๊าป๊าดูแล้วดิมันมีคลื่นเรา
อุ้ยภูเขาไฟ
พาดูดิมันมีคลื่นลาวาตรงพื้นด้วย
โอ้ ย
ดีนะที่เราอยู่สูงอ่ะไม่งั้นเราไม่รอดแน่เลย
ว่าโอ้โหมาวินไม่เทพจัด
หนูไม่ได้
มีคนแปลงร่างกายเป็นตัวทองนะครับตอนนี้วิ่งเข้าไปสู้กับตัวลาวาแล้วเฮ้ยมันมีอะไรอาวุธเป็นหัวเหรอ
ไม่ใช่นะมันหัว
หัวคนนี่
เนี่ยมันไม่ใช่หัวอาวุธมันก็คือนักร้องชื่อดังที่กระโดดลงไปในลาวาแล้วไง
หัว ยิง ไป สวยมาก ฟ้าไหนสองไดนาไมต์เลย
94 เลย นี่เลย
เออ เออ
โอ้ย
เออ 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 นี่ ดูดิ explosion potion
Explosion โอ้
ยิง 57
เลือดหนู
โอ้โห ไม่ต่างกันเลย แม็กสุดท้ายยิง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย จ้าพิวอ้
โอ
เย้
โหได้แล้วนี่ไงครั
โอเค
บ
ได้แล้วเฮ้ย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 ป้า ป๊าดูที่ดิ หนูเป็นผึ้งติดระเบิด
เฮ้ย ใครเอา ยาอะไรมาให้กินเนี่ย
ไข่
creeper
เอ้ยป๊าป๊าเป็นยังไงอ่ะเป็น creeper อ่ะ อ๋อหนูรู้อยู่ creeper ติดระเบิดหนูอยากให้ creeper ไม่ติดระเบิดอ่ะทำไงอ่ะไข่ลาวากับอะไรอ่ะ
ไข่ลาวากับไดนาไมต์เป็นกลายเป็น creeper
เคน มันจะไม่ละ
น่าเกลียดเลย
เออใช่อยากลองใส่กับนกดูอะไข่ลาวากับนกเป็นไงนก
แตน fireball
ได้ fireball กินเลย นี่ fireball คืออะไรอ่ะ
ทำไมไม่กินเองอะ
หนูอยากลองให้แบบตัวต่อไม่อยากเจ็บตัว
ได้เลยอ้าว
ระเบิดใหญ่
หัวพุ่งเลย
เอ้ยใส่ไข่กับปลาเนี่ยแหละ เป็นไง
เลยจะปาก
เหลือแต่หน้าต่างหากเราเหลือแต่หน้าหล่อๆของเรา
นั่นเหรอ
ไข่ลาวากับหมัดดูดิ ได้เป็นอะไรเฮ้ยได้เป็น
กลายเป็นแบบเตะ
เขาบอกว่ามันแรง หนูจะบอกว่าเห็นกบเอ็ดหลามันเล่นแล้วมันแรง ยิ่ง
มาเด็ เฮ้ย
ต้องคลิกที่เท้าด้วยนะ เจ
นี่
อช่องไงอะไงอะทำไงอะ
กินแล้วมาเตะอย่างเงี้ยครับนี่นี่นี่
โอเคดูสูตรต่อไปดู
สูตรไข่ตัวเราเองแล้วก็น้ำผึ้งดิเป็นยังไง
ตัวเราเอง แฟรี่สี่ โอเค แล้วก็ตัวอะไรอะ
แล้วก็ผึ้ง
แค่นี้เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วก็อันนี้อันนึงไข่ลาวา
ไข่ลาวาสามอัน อุ๊ยได้เป็นอะไรอ่ะ
ผึ้งไฟ
พึ่งไฟ มาวินกินเลย
ไม่จริง
ป๊าป๊ากินเองแล้วกันนะ
อย่างนั้นไหนลองกินดิ
โห
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ้ย
เฮ้ย กลายเป็นตัวอะไรอ่ะ
มันตัวตลกเลยวะเนี่ยวิ่ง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 
ไข่กับกิ้งก่า เฮ้ยได้เป็นภูเขาไฟจริง
นี่แหละ
อ๋อ
ปุ๊บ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 
เอาหุ้ยกลายตัวขาว
ตัวยังแข็ง
เฮ้ยเจ๋ง มาสู่ต่อไป เฮ้ยสิ่งที่ใกล้ตัวสุดคือเส้นก๋วยเตี๋ยว เฮ้ย นี่ไงเป็นตัวภูเขาไฟแล้ว
ทำไงอ๋อบีนเหรอ
บีนคือใส่
ถั่ว
ไข่ภูเขาไฟแล้วก็วูดเดินครับป๊าป๊าถึงจะกลายเป็นแบบนี้นี่มาวินอยากเป็นไหม ฉันอยากเป็น คือมาวินบอกว่าอยากเป็นอันนี้ไปเอาไปกินนี่เดี๋ยวกินเลยกินเลย มาสิมา
จัดไป นี่บินได้ด้วย
บิน
มาแล้ว
เอ้ยเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
กด Subscribe ด้วย